เรื่องเกี่ยวกับ Digital Wallet นั่นเอง
โอ้โหหลังจากที่เราได้นำเสนอข่าวไปนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับจากคุณผู้ชมนะฮะบอกว่าเมื่อไหร่รอคือสังเกตเห็นเลยเวลาที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยไปต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีประชาชนเนาะ
ใช
ถามกั่นเยอะเหลือเกินนะฮะล่าสุดครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อเนื่องเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนตอนนี้ก็กำลังรออยู่นะฮะนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเป็นประธานครับกับการประชุมนะฮะล่าสุดเลยเป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสินนี่แหละก็ได้มีการบอกเองนะฮะกล่าวเองเลยว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยเติบโตต่ำกว่าศักยภาพเป็นระยะเวลานานนะฮะและก็การฟื้นตัวของพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องบอกชัดๆเลยว่ารายได้ของประชาชนตอนนี้ไม่เท่ากันตั้งแต่หลังโควิด สิบเก้า เอาพูดตรงๆท่านนายกบอกเป็นห่วงมากโควิด สิบเก้า ลำบากมากๆพี่น้องก็ยังไม่ฟื้นเลยอืมนะฮะและที่สำคัญคือภาระดอกเบี้ยสูงขึ้นนี่นะฮะแล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยท่านนายกเศรษฐาทวีสินย้ำเลยว่ามีความจำเป็นซึ่งโครงการนี้ฮะเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญในมาตรการระยะสั้นนะฮะที่จะเพิ่มเงินเข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพื่อกระจายไปสู่ท้องถิ่นนั่นเองนะครับโดยคณะทำงานนะฮะรวบรวมข้อมูลรวบรวมความเห็นนะฮะแล้วก็รวบรวมข้อเท็จจริงและข้อเสนอแนะทุกภาคส่วนครับแล้วก็ได้มีการจัดตั้งขึ้นนะฮะอยู่แล้วแล้วก็อยู่ในการรอความเห็นจากหน่วยงานต่างๆโดยมีการมอบหมายนะฮะให้กับทั้งมีกระทรวงการคลังใช่ไหมฮะ
ค่ะมีกระทรวงการคลังนะคะได้พิจารณาแหล่งแหล่งเงินนอกเหนือจากพรบเงินกู้นะคะ แล้วก็ยังมีกระทรวงพาณิชย์ค่ะเพื่อที่จะสรุปหลักเกณฑ์ร้านค้าและสินค้าค่ะกระทรวงดิจิทัลนะคะสรุปการพัฒนาระบบ
อืม
เพื่อให้สถาบันการเงินเนี่ยและผู้ประกอบธุรกิจ กระเป๋าเงินเข้าร่วมโครงการก็คือ
อ่า
ในหลายๆร้านค้านั่นแหละเกี่ยวกับ
ไตรมาสสามอ่า
เกี่ยวกับใช่ค่ะ แล้วยังมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะเพื่อวางกรอบการรอตรวจสอบวินัย ร้องทุกข์เรื่องกล่าวทุกข์กล่าวโทษแล้วก็การเรียกเงินคืนค่ะ
อืม
โดยในทุกหน่วยงานที่กล่าวมานี้จะให้รายงานข้อสรุปในวันที่ สิบ เมษายนค่ะพี่บอล
อย่างที่บอกรอติดตามเลย สิบ เมษายนวันสำคัญนะฮะที่จะมีการรายงานข้อสรุปแล้วก็จะเสนอครม.พิจารณาภายในเดือนเมษายนนี้นั่นเองนะฮะก็ติดตามนะครับความคืบหน้าของ Digital Wallet นะฮะซึ่งเชื่อว่าอย่างที่ท่านนายกบอกแหละว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยของเราเติบโตต่ำกว่าศักยภาพเนี่ยเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายคนที่บอกว่าเดือดร้อนนะฮะหลังจากโควิดก็งานก็ตกงานนะฮะรายได้ก็ลดลงดอกเบี้ยก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรอครับหนึ่งโครงการนะฮะหนึ่งมาตรการระยะสั้นที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็ตั้งใจที่จะมอบสิ่งนี้แหละให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะให้ลืมตาอ้าปากแล้วก็นำเงินตรงนี้เพื่อที่มาจับจ่ายใช้สอยในช่วงเวลาที่ยากลำบากตรงนี้ให้ได้นั่นเองนะครับ